ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม อยู่กับผม ฟักmj tv วันนี้ผมจะมาทำโพv2ครับผม ผมไปทำผลสายฟ้าตื่นแล้วนะ เดี๋ยวผมเอาเพื่อนผมมาช่วยลงดันเพื่อทำโพนะ แบบผมทำกว่าจะได้ผลสายฟ้าเนี่ย ผมไม่ ลงคลิปนานเพราะไปทำผลสายฟ้าตื่นนะท่านผู้ชม แบบมันทำยากมากเลย ผมก็ไม่ค่อยมีคนมาช่วยด้วยประเด็น เดี๋ยวขอไป ที่เกาะ ซอมบี้ก่อนจะไปสุ่มผลแล้วก็เอาลงดัน ชึบ ปึ๊บวับมา ชึบ ขาดำซันจิอ๋อลืมบอกว่าผมไปทำขาดำซันจิ V2 แล้ว แล้วก็ซื้อ ขอได้ผลขอได้ผลดีขอได้ผลดี เฮ้ยเฮ้ยได้ผลพระ เฮ้ยได้ผลพระคุณ เป็นไงล่ะอวดหน่อยละกัน ได้ผลพระเฮ้ย เฮ้ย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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวผมตายผลพระหายสุ่มต่อสุ่มต่อแล้วกันเผื่อได้ผลดี อ้าวทุกคนได้ผลเลิฟโอเคเอาลงได้แล้วกันก่อน อ้าวรอเพื่อนเอาเพื่อนผมเปิดประตูมิติทิ้งผมเลยเหรอเนี่ย อ๋อได้ผลบอมโอเค ชึบเก็บผลก่อน ช้าจังวะ มารับหน่อย ทุกคนครับก็ตัดมาตอนที่จะลงกันแล้ว เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ผมก็ซื้อชิปแล้วนะ รอเพื่อนผมกัน มาแล้วนะครับ ลงดันเลย ลูกบอล สายฟ้าก็คือเต็ม ชึบ ผมชอบ skill ผลสายฟ้า ชึบโอเค มังกรไป ผมว่าผมไปด่านบอสเลยดีกว่า โอเคด่านบอสแล้วไปด่านบอสกันเลย ชึบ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  ไปเลยป๊อปวับ ชึบมาถึงแล้ว ด้านสายฟ้ามันคล้ายกับเกาะสกายเปียโลกหนึ่ง เฮ้ย ใจเย็นครับ ลอง สายฟ้า โอ้เสียงดังเสียงดังโคตรเสียงดังท่านผู้ชม โอ้โห โคตรดังเลย ปล่อยมัน อัดหน้าบอสอัดหน้า ปล่อยมัน เราจะไม่ชนะ โอ้ เฮ้ย โอ้ย ชึบชึบเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำคลิปล่าค่าหัวด้วยโพนะ ชึบชึบโอเคแช่สวย เตะฟรี สวยบอสจะตายแล้ว สวยบอสตายแล้ว สวยได้โพแน่นอน สวยมาแล้ว ในที่สุดเราก็ได้โพสักที รอเวลานี้มันนานแล้ว ของที่ผมว่าโกงนะ ซื้อเลยแล้วกัน ซื้อ 5,000 เงินม่วงเรียบร้อย โอ้ต่อไปผมก็ต้องฟาร์มโพเดี๋ยวผมจะฟาร์มโพ400 mastery เลยแล้วกันจะได้แบบแรงๆเลย อนาคตผมจะฟาร์มโพให้500 mastery ไม่ก็ตันเลยแล้วกัน400 mastery สำหรับผมนะผมนานนะก็เพราะว่ามือถือมันฟาร์มไม่ได้มันต้องชาร์จแบตอะไรอีก มันก็เลยนานเดี๋ยวผมทำปกคลิปดีกว่า ก็ตายไปเลย ก็ตายไปเลย <laughs> ก็ตายไปเลยโอเคก็ตายไปเลย ตายไปเลย เฮ้ยตกตกตกเฮ้ย อย่าพึ่งยังไม่ทำปกคลิปเลยใจเย็น ขอทำปกคลิปก่อน ถ่ายรูปกับก๊อตเอนิว ประตูมิตินี่มันจะนำพา โอ้เพื่อนผมทักมา ส่งรูปส่งรูป ผมแคปแล้ว นี่เดี๋ยวผมจะเอาปกนี่แหละ ทำเป็นปกเลยรูปนี้ โอเคคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำโพล่าค่าหัวนะแล้วก็สอนคอมโบด้วย ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชม ก็ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย รักทุกคนนะครับ หวังว่าต้องถึง 1,000 ซับเลย เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมก็จะเปิดหน้าแล้ว เพราะว่าผมสัญญาว่า 700 ซับจะเปิดหน้า ที่จริงผมก็เคยเปิดแล้วแหละ